ก็เป็นไง หรือว่าจะไปสยามสแควร์แต่ทำไมไม่ชุ่มปอด แล้วทำให้ร้อนชุ่มฉ่ำจากที่ทำงานจนหน้าดำจะเธอน้ำคำให้เธอหน้าแดงว่าจะพาเธอไปเดอะมอลล์แล้วไปต่อกันที่สเตชัน จะไปที่จะไปกันคนที่เธอ อยู่ที่ปาร์ตี้
อยู่ที่ปาร์ตี้
จะไม่ไปปาร์ตี้
แน่เลย
อยากเป็นคนที่เคยหกคำเธอเกินล้าน จะไม่ไปปาร์ตี้ จะไม่ไปปาร์ตี้แน่เลยอยากเป็นคนที่เคยหกคำเธอเกินล้าน อยู่ที่ปาร์ตี้
เย้ ขอเฮียชัยจงร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ขอสวัสดีซอน้อยอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ลงวัดต่อกันเลยครับผม
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
ที่เซ็นทรัล ไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอ จะไม่ไปปาร์ตี้
ไม่อย่าตีกัน
จะไม่ไปปาร์ตี้แน่เลย
อยากเป็นคนที่เคย โอกาสเปิดร้าน
จะไม่ไปปาร์ตี้ จะไม่ไปปาร์ตี้ แน่นอนอย่าไปเลยนะขอวอนเมื่อก่อนก็เคยพูดคุย อยู่ที่ปาร์ตี้
อยู่ที่ปาร์ตี้
แน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนเมื่อก่อนก็เคยพูดคุย จะไปปาร์ตี้ อยู่ที่ปาร์ตี้ แน่เลยอย่าไปเลยนะขอวอนเมื่อก่อนก็เคยเปิดร้าน อยู่ที่ปาร์ตี้
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
ขอเปิดวงเหรอ
เปิดไปแล้วอ่ะ
แล้ว
มาช้า
ลงวัดลง
ลงวัดจันมาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอบคุณเฮียชัยแล้วก็เฮียฉากด้วยแล้วก็ซอน้อย นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้งานหางานใหม่ก่อนเดี๋ยวติดต่อมางานใหม่ค่อย
เขาบอกว่ารีบหน่อย เพลงสุดท้าย
เพลงสุดท้ายครับลงวัดเดี๋ยวจัดให้เฮียชัยเลย วงดนตรีเห็ดสะบัดครับ อีกสักเพลงครับผมส่งท้ายลงวัด
วัดเลยนะ อย่าตีกัน
สวัสดีพี่น้องครับ
เฮียไทยเฮียไทยเฮียไทย ไม่อยากตอบบางระจันมาก
โจรป่านนี้ไม่มีวี่แววเป็นไปแล้วทั้งหญิงและชาย บางก็แรปบางก็เป็นร็อก เต้นตาช็อตตาชาชาโช คนพวกนี้ใช่คนเมืองไหน คนเมืองไทยต้องเต้นอย่างไทย เต้นระวงสาวๆไหมเต้นตามประสาคนไทย
เราก็มีแดนเซอร์จากวงตูนัทมาด้วย ขอเสียงให้แดนเซอร์หน่อยเร็ว
อันดนตรีไม่มี แต่ยังไงใครครวญคิดดู
ขอเรียนเชิญเฮียชัยขึ้นมาร้องเลยฮะ
ลูกหลานมีเอกลักษณ์ ให้ฟูงฟังในความเป็นไทยเอ้า
เรื่องของเราเป็นเรื่องคนเขา เรื่องของเราเป็นเรื่องคนเราอยู่เมืองนี้ที่แท้ให้เรา กินละข้าวเจ้าข้าวเหนียวเอ้า
นิดหน่อย น้อยใจในความเป็นไทย ไม่รู้เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทยเอ้า
รัฐบาลผู้น่าสงสารผู้น่าทำงานผู้พ่อค้าไม่ไหว
คนไทยถ้าขายกำไรลูกหลานช่างมันรัฐบาลพุทธ
แขกตีกันแล้วแขกตีกันแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว
แขกตีกันแล้ว
ผล ฮะ
ไม่ตีกันเหรอ
ใครอะ
รัฐ
ชาวบ้านผู้น่าสงสารคนน่าทำงานยังสู้พ่อค้าไม่ไหวเอาแรปเอาร็อกและของคนไทยถ้าขายกำไรลูกหลานช่างมัน
บาล
รัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทน์ทั้งแรปเอาร็อกเข้มงวดกวดขันเพราะกลัวลูกหลานเขาลงวัฒนธรรม
ยินดีต้อนรับคุณโอมด้วยครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่สองของผม เต้นอีก
ว่าเป็นไทยยังยืนมานมนานนับพันปี แต่บัดนี้กำลังจะถูกล้อละลาย
แต่บัดนี้ขอดูเอวหน่อยเล่า
ว่าเป็นไทยในสายท่าแห่งโลกาวินาศ มีโอกาสจะล่มสลายเพราะได้ทุก
ขอดูเอวอีกรอบ
เรื่องของแรปเป็นเรื่องของแรป เรื่องของร็อกเป็นเรื่องคนเขา อยู่วงนี้มีแค่ไทยเรากินแล้วก็เจ้าเขาเดีย ปวด นิดหน่อย น้อยใจในความเป็นไทย ไม่รู้เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทยโอ้ รัฐบาล
สงสารคนหน้าทำงานยังถูกว่าพาไม่ไหว รักเอารักของคนไทยขายกำไรลูกหลานชาวบ้าน
รัฐบาล
ผู้น่าสงสาร
ต้องไปโรงงานของรัฐบาลเวียงจันทร์ทั้งแรกทั้งรักทั้งพวกหัวขันทั้งพวกลูกหลานเขาลงวัฒนธรรม ของตนเอง ขอบคุณครับผมขอบคุณเฮียชาด้วย
ขอบคุณเฮียชัยด้วยครับผม
ครับขอให้ได้รวยสุขีสุขขังนะครับผม อ่ะ ใครสนใจติดต่องานก็เชิญเลยครับ
อะไรนะเฮียใช้ของบางอาจารย์ปิดเหรอ
โอ้ยพอ พรุ่งนี้ใครติดต่องานก็เชิญครับผมรับได้ทุกเมื่อเลย
ขอบคุณมากวันนี้มันมากครับเก็บ